คุณผู้ชมคะเตรียมใจพร้อมกันหรือยังคะสำหรับเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหยินดีกับน้องอ๊ะอายอีกครั้งนะคะบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะก็เป็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะเป็นคนแต่งให้เช่นเดิมค่ะโดยที่มีชื่อเพลงว่าเอิ้นขวัญให้อายค่ะอ๊ะอายสกุณาพรนะคะผู้เขียนนะคะก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะขอบคุณบอสที่สนับสนุนนั่นเองค่ะก็คือมีบอสนะคะบอสนุหมอลำเสียงวิหกค่ะคอยสนับสนุนนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็รอฟังกันได้เลยนะคะเพลงที่แล้วของน้องอ๊ะอายก็เรียกได้ว่าดังมากนะคะคุณผู้ชมค่ะยอดวิวนี่เป็นล้านนะคะพี่น้องแต่ว่าปล่อยไปได้แค่แป๊บเดียวนะคะก็ติดหนึ่งในมาแรงเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้ค่ะเอิ้นขวัญให้อายนี่ต้องติดหนึ่งในมาแรงคือกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วต้องเพราะแน่นอนนะคะกับน้องอ๊ะอายเราเนี่ยบ่เคยกับน้องอ๊ะอายแล้วเนี่ยบ่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าต้องสนุกจริงๆค่ะรอฟังได้เลยนี่เรียกได้ว่าแฟนคลับนี่รอติดตามรอเชียร์กันเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยต้องเพราะสุดๆเลยค่ะแล้วก็เพลงไหนที่ออกมานะคะของน้องอ๊ะอายนี่ก็เพราะทุกเพลงแล้วก็ดังทุกเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอติดตามให้กำลังใจน้องอ๊ะอายด้วยค่ะพี่น้องค่ะกับเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมรอปั่นวิวให้น้องด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะน้องอ๊ะอายก็จะตั้งใจเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ ใจสอบบนเกาะนาคีเนาะค่ะพี่น้องค่ะม่วนอีหลีค่ะพี่น้องม่วนแฮงค่ะจนว่าติดหนึ่งในมาแรงบ่แปลกใจเลยนะคะพี่น้องค่ะแล้วแฟนคลับก็ได้แบบชื่นชมน้องเยอะมากๆว่าน้องร้องเก่งร้องดีนะคะแล้วเพลงก็เพราะนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนนี่ถือว่าร้องยากมากๆเลยนะคะเพลงใจสอบบนเกาะนาคีเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าน้องก็สามารถทำได้แล้วก็เก่งด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่แปลกใจนะคะว่าแฟนคลับแม่ยกเนี่ยทำไมถึงได้รักน้องเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่มันก็ปังจริงๆนะคะคุณผู้ชมมันปังมากๆนะคะถ้าใครได้ฟังเนี่ยจะรู้เลยค่ะ แฟนคลับหลายท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้บอกว่าอยากฟังแล้วค่ะรอฟังนะคะรอปั่นวิวจ้านี่นะคะแค่ชื่อแค่ชื่อเพลงก็ยังเพราะเลยรอฟังแล้วก็รอปั่นวิวนี่แหละค่ะพี่น้องคะรอปั่นวิวอยู่นะคะแค่ชื่อเพลงกับเป็นตามวนแล้วจ้านี่นะคะรอติดตามค่ะขอให้ดังๆปังๆทั่วโลกเลยนะคะ ก็ขอให้เพลงใดที่น้องอ๊ะอายร้องออกมาก็ขอให้ปังๆทุกเพลงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องกันนะคะนี่นะคะรอฟังค่ะพร้อมปั่นวิวนี่นะคะแฟนคลับรอฟังรอปั่นวิวกันเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมถ้าใครนะคะที่แบบว่าเป็นแฟนคลับของน้องอ๊ะอายเนี่ยซิรู้ดีนะคะเวลาน้องตั้งใจก็คือตั้งใจจริงๆนะคะแล้วผลงานน้องก็ออกมาดีตลอดด้วยค่ะ นี่นะคะก็อย่าลืมรอติดตามผลงานของน้องอ๊ะอายด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในฤดูกาลหน้านี้นะคะก็อย่าลืมไปติดตามสำหรับหมอลำเสียงวิหกฤดูกาลหน้าด้วยค่ะล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะได้มีการโพสต์นะคะเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะลงผ่านช่อง Facebook ส่วนตัวของตัวเองค่ะโดยที่บอกว่าไม่ดราม่านะคะแม่แม่แค่การแสดงเท่านั้นที่หนูไม่อยู่ข้างหน้าเพราะไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะเด็กสิบเอ็ดทำได้เท่านี้คือเก่งมากแล้วค่ะไม่ควรดราม่ากำลังใจให้กันด้วยนะคะเป็นการแสดง วันแม่แห่งชาตินะคะคุณผู้ชมค่ะแต่คนเนี่ยกลับไปคอมเมนต์นะคะว่าน้องค่ะคุณผู้ชมว่าคือเอาคนตัวสูงไว้หนาอย่างประมาณนี้นะคะเห็นน้องอายบอกว่าพ่อจ๋าว่าซ้อมกันเองน้องอายรำสวยน่าจะเอาคนเสื้อขาวไปอยู่ข้างหลังเอาน้องอายมาอยู่ข้างหน้านางรำสวยนี่นะคะคุณผู้ชมคะทางน้องอายก็เลยว่าอย่าดราม่ากันเลยค่ะก็คืออ่าทางน้องอาอายเนี่ยบ่อยากอยู่ข้างหน้าเพราะว่าบ่มั่นใจนะคะพี่น้องคะจะอยู่ไหนน้องอาอายก็อยู่บนเวทีเช่นกันคือน้องอาอายเนี่ยบ่ได้ซีเรียสนะคะว่าสิอยู่จุดใดจำเป็นต้องอยู่ข้างหน้าบ่นะคะแต่กับบ่นะคะพี่น้องคะแต่น้องก็คือตั้งใจทำเต็มที่ไม่ว่าใครจะอยู่ข้างหน้าทุกคนก็มีความตั้งใจเหมือนกันนั่นเองค่ะน้องอาอายก็เลยว่าบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยดราม่ากันเนาะค่ะเพราะว่าน้องอาอายเนี่ยบอกว่าไม่มีความมั่นใจยังไม่อยากอยู่ข้างหน้านะคะถ้าเกิดดราม่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเด็กคนที่อยู่ข้างหน้ามาอ่านคอมเมนต์เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะคุณผู้ชมคะอย่าน่าอย่าดราม่ากันเลยนะคะเพียงแค่เรื่องแค่นี้นะคะเด็กๆเขาก็ทำการแสดงปกตินะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะบอกเลยว่าแฟนคลับหลายท่านเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆค่ะโดยบอกว่าไม่ดราม่าค่ะลูกชื่นชมทุกคนที่กล้าแสดงออกหนูก็มีความคิดที่ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ เอฟ ซี ไม่ควรดราม่าค่ะต้องชื่นชมในความสามารถของเด็กนี่นะคะบ่งบอกว่าอาอายมีจิตใจที่ดีงามมากๆหนูเก่งมากๆค่ะหนูเหมือนพ่อจ๋าทุกอย่างเลยนี่นะคะก็เก่งจริงๆนะคะคุณผู้ชม ถูกต้องแล้วจ้าที่น้องอยู่ข้างหลังเพราะจะได้สัมผัสจิตใจที่ดีของน้องอาอายว่าให้ว่าให้ความสำคัญกับคนอื่นในการแสดงชื่นชมน้องมากขึ้นค่ะ อาอายมีความคิดเป็นพลังบวกดีมากลูกเราถึงจะอยู่กับเพื่อนๆและคนรอบข้างอย่างมีความสุขสุดยอดลูกสาวของพ่อจ๋า น้องอายเป็นเด็กคิดบวกและเป็นเด็กจิตใจดีมากๆงานโรงเรียนเพื่อนๆกันทั้งนั้นเด็กๆน่ารักทุกคนทีมเวิร์กนี่นะคะพี่น้องคะก็เป็นการแสดงของเด็กๆเลยล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็ควรจะชื่นชมไปดีกว่ากว่าจะไปดราม่านะคะน้องอาอายเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ว่าก็มีคนไปจ้องดราม่าแล้วนะคะ นี่นะคะบางท่านบอกว่าหนูกับเพื่อนเก่งมากลูกจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังไม่สำคัญหรอกลูกฟ้อนสวยทุกคนจ้า นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ไม่สมควรไปดราม่าเด็กๆควรให้กำลังใจเด็กๆค่ะอาอายเป็นเด็กดีที่มีความคิดที่ดีมากจ้าใช่แล้วลูกเด็กสิบเอ็ดขวบทำได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนี่นะคะเด็กๆเก่งกันทุกคนกล้าแสดงออกชื่นชมมากค่ะได้แล้วค่ะน้องๆเป็นเพื่อนกันใครจะอยู่หน้าอยู่หลังไม่สำคัญขอให้หนูนำโชว์ออกมาดีก็พอเป็นกำลังใจให้หนูและเพื่อนๆนะคะ น่ารักมากลูกทำดีที่สุดแล้วอายุสิบเอ็ดขวบกล้าแสดงออกหนูเก่งมาก หนูน่ารักมากเลย น้องพูดถูกนะคะ ให้กำลังใจดีกว่าค่ะแม่นนะคะ พี่น้องคะให้กำลังใจดีกว่าจะไปแบบดราม่านะคะคุณผู้ชมการแสดงกับเป็นของเด็กน้อยนะคะ ดีเท่าไหร่แล้วที่สามารถดำเนินการมาได้นะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังยังไงก็มีความสามารถเหมือนกันหมดค่ะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าความสามารถของน้องอาอายเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเก่งรอบด้านค่ะ แล้วคนอื่นๆนะคะ ก็เป็นเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมห้องไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญหรอกค่ะคุณผู้ชมอย่างหน่อยเพิ่งกระทำการแสดงน้ำกันนะคะอยู่บนเวทีเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะควรจะชื่นชมนะคะที่เด็กๆทุกคนกล้าแสดงออกดีกว่าไปดราม่านะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าเด็กคนนั้นน่ะที่เขายืนอยู่ข้างหน้าน้องอาอายเนี่ยไปเจอดราม่ามาเขาจะไม่ได้รู้สึกเหมือนที่น้องอาอายออกมาพูดนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะเขาไม่ใช่คนของสาธารณะค่ะบอแมนว่าเป็นคนดังคือน้องอาอายนะคะพี่น้องค่ะเขาไม่สามารถออกมาพูดอะไรได้ อาจจะเก็บอยู่ลึกๆในใจนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าบุลลี่อย่าดราม่ากันเลยนะคะพี่น้องค่ะยังไงซะแล้วเนี่ยน้องอาอายก็แค่ทำการแสดงในโรงเรียนเฉยๆนะคะ เอาเป็นว่าไปให้กำลังใจจะดีกว่านะคะคุณผู้ชมอย่าลืมรอติดตามเพลงใหม่ของน้องอาอายกันนะคะ เชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองว่าปังเปียงปังแน่นอนนะคะสำหรับเพลงใหม่ของน้องอาอายค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ